น,นี่เป็นกาวนี่น,นี่เป็นรูปรูปบ้านท่านก็คือตรงนี้เลยสวยงามสวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆและเอฟซีทุกท่านพบกับพีกอันดาเช่นเคยนะคะ วันนี้เรายังอยู่ที่ส่วนสาธารณะวันทีฮิลค่ะวันนี้เราจะพาไปชมคล้ายๆกับมิวเซียมหรือว่ากิฟช็อปนะคะรับชมกันเลยค่ะก็อาจจะยากในการถ่ายข้างในนิดนึงนะคะเพราะว่าห้ามเห็นหน้าคนใช่ไหมเราก็จะถ่ายข้างนอกก่อนเป็นลักษณะบ้านแบบ น่าจะสร้างไว้ตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วนะคะเดี๋ยวไปรับชมกันเลยไปกันค่ะข้างในมีอะไรฮะโหลพีเ <Hey. S 1> ตอร์พีเตอร์ยืนรออยู่จะเป็นเคาน์เตอร์ตรงนี้เดเฮปเดอร์รอ <Hey. S 1> you can take video or not yeah. no, you ้อ๋อนะครับบ้านรูนี่อ่าเรยเป็นประวัติเป็นประวัติเกี่ยวกับเนเจอร์ที่นี่นะคะจะมีเรื่องเกี่ยวกับนกอาเบิร์ดนะคะอันนี้เป็นนกแล้วก็เป็นอันนี้ด้วยเนี่ยมีแท็บเล็ตตรงนี้เออดีจังเลยมีอ,นนอาทา เนอันนี้นะแล้วอนนีทิดาอ๋อไม่ใช่อันนี้กาเดนทูเดย์จะเป็นตันนี้อันนี้วัดชูการัสอะไรคชเมียร์อันนนี้ พูทูร์ร r ่ให้ดูโมนี่ก่อนอันนี้ที่ได้โชว์ลูกที่แล้วค่ะร้อยปีที่อยู่ตรงข้างหน้าตรงข้างหน้าตรงนี้วิดีโอก่อนวัดยูวัดยูริพูร์ u ี่พู pull อันนี้น่าจะอยู่ที่วิดีโอก่อน พุทุกข้าวอะซัมเมอร์จะเยอะค่ะเป็นดอกสีแดงโอลิฟอะเยอออโ่บรีอ๋ออนนี้อุ้ยเดี๋ยมีตเตอร์ด้วยอันนี้มีตเตอร์ด้วยตรงนี้มียูคาลิปตัสต้นใหญ่ นี่จะคล้ายๆล <of> yeah. ้ายมิลเซียเนาะอ๋ออย่าเชื่อ I want to mm hmm. see the big one this one เหรอ Yeah that's it it's a fig tree อ่าใช่ใช่ค่ะฟิกฟิกดาเคยดูใน Google เนาะฟิกก็คือคล้ายๆใสไซค่ะต้นไม้ที่ดาถ่ายวิดีโอก่อนหน้าเนี้ย ต้นใสจริงๆแต่ว่ามันมีหลายลูกมันมีหลายพันนะคะเย่เดบิคเหรอนี้เนี่ยนี่คือต้นที่ดาถ่ายในคลิปวิดีโอก่อนยิดวันก็สวยนะกิงโกเชีรีพั s s ์ m อันี้ต้องมาตอน 15 meter. When when we เวนเวนว cabbage tree. What What When they come Yeah That's spring <S Spring no. าะ hmm. mm. The เป็น Japanese culture Yeah And the cabbage tree This one form อันนี้น่าจะคล้ายๆจันผาจันผาบ้านเราอันนี้ริฟฟ์อ้อมนี่ที เมนี่สเปเชียลเสเปเชียลคือมันมีหลายไทยเน,ะนาะอยากดูดีม,ดดมันรู้สึกอ๋อได้เอาอ๋อนี่ประมาณ

Um, mm. What they say? The tree. They, they have about, uh, three, tree. three, three thai and and there palm tons. trees. Bad palm trees. Three arbors. They're the ones that look after the tree. Mm. And three contractors. They're in mm. yeah, okay. the council. They the Water Hill Park. Not state control. อนคนู o อมนั่นแหละเพราะว่าได้ฟอนดอร์เซอร์จอห์นใช่ไหมมีคนดูแลแลา้รัาแลเดาก็งงงนิดนึงค่ะผิดพลาดประการใดขอไัรด้วยค่ะเพราะว่าคือเขาไม่ใช่เขาซิลโดยตรงก็อย่างที่บอกเนาะท่านเซอร์จอห์นแคมเบท่านรอวิจาอ่านี่ไงนกออ ที่ครั้งวิดีโอก่อนเนาะที่บอกว่าเป็ดพาราไดชิลด์ e l d ด์เป็ดของที่นี่ถ้าอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกค่ะก็คือเพื่อนๆท่านไหนที่พอจะทราบภาษาอังกฤษก็คือสามารถอ่านตรงนี้ได้ How they special It's Different breed. Breed. Different breed of duck. เป็นเันธุ์น่ากินขอิวซีแลากาและทูย์ทูย์เดี๋ยวนี้เจอนี่เป็นสปอตส์นี่เป็นบริทนสกอตติชเฮาส์โอเคเห็ค่ะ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 นกแก้วนี่ก็ทำไมได้ไม่มีกีวีเบิร์ดอินเนี่ยควรจะให้กีวีเบิร์ดอ๋อนี่วันจัดอินแต่วันทีเหี่วันเยสควรจะให้กีวีเบิร์ดอัน อันนี้จะเป็นที่เกี่ยวกับของเฉพาะท,ที่นี่นะคะทีะ่วันที่หิ้งโอเคข้างในจะเป็นอ,อันนี้ก็จะมีที่ให้เรียนเรียนเราจะออกมาแบบนี้นจะมีแบบว่าเหมือนให้เรียน เป็นห้องเป็นห้องเรียนนะคะเป็นห้องเรียนเหมือนแบบว่าสถานที่ทัศนศึกษาอถ้วมองจตรงนี้น่ารักดีทัศนศึกษาะคะ่ะเหมือนพิพ,พิธภัณฑ์ อนี่กเค้าเขียมีก็จะเป็นอีกที่นึงดาร์ลิ่งวอร์ด1ควอเตอด์แอทเมนดาร์ลิ่งคอนสตรัคชั่นฮอสพิทอลคอนสตรัคชั่นเย่แดทสอัมอินดีดวันฮอสพิทอลอิสคอนสตรัคต็ด That's where the hospital is now. That's ah. before before it was actually constructed. Okay. Look Nineteen mm -hmm. well, yeah, 1937. 1937. Yeah. old photos. <laughs> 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 น,นี่อันนี้เป็นน,นี่น,นี่เป็นรูปรูปบ้านท่านก็คือตรงนี้เลยนะสวยมากอ,เอเ่เป็นชื่อของท่านเลยในเนก่านายชิน 124แล้วว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปนี่จะพาไปดูบ้านหลังเล็กของท่านนะคะท่านสร้างไว้เองเป็นคนสร้างบ้านหลังนั้นเอง mm hmm. The light on his face, darling. That light. วัดเดอะไลออนนาทีเดี๋ยวกัะทดลองไป11นาที่อพอแลอ้วนะ โอเคคลิปนี้เราจะยาวไปค่ะเดี๋ยวไปต่อคลิปหน้าบ้านหลังเล็กของท่านเดี๋ยวจะพาไปดูบ้านหลังเล็กของท่านไม่เป็นไรนอินเดี๋ยวจะทูลองอเคคลิปนี้ฝากไปเท่านี้นะคะจะเจอกันคลิปหน้า กันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะขอเป็นแม่คินาลยค่ะคะบ๊ายบายจ้าเดลิสบ๊ายบายไหมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ